ครับผมกราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยุทธพงศ์นะครับผมวันนี้อยู่กับผมแอดมินยุทธนะครับมีเรื่องราวหลายข่าวมาแจ้งให้ทราบนะครับปลอมแปลงทุเรียนก็มีทุกวันนี้มีทุกอย่างนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นล้วนเป็นฝีมือของมนุษย์ทั้งนั้นนะครับผมก็อย่างที่ว่านะครับ เป็นความโลภนะครับผมที่ทำให้มนุษย์คิดได้ทุกอย่างนะครับผมวันนี้มีราคาทุเรียนนะครับผมมีไม่มากเท่าไหร่นะครับเป็นราคา ค่อนข้างที่จะสูงนะครับเป็นหมอนทองนะครับผมเริ่มที่ ABC นะครับผมอยู่ที่130นะครับแล้วก็ ตกไซส์นะครับอยู่ที่75บาทนะครับ ตำหนิอยู่ที่40นะครับสนใจก็โทรไปเลยนะครับ093 109 2828นะครับตอนนี้มีของอยู่5ตันนะครับผมนะแล้วก็หมอนทองนะครับ AB นะครับอยู่ที่150บาทนะครับผมเกรด C อยู่ที่130ครับ ต่อกันที่ก้านยาวครับท่านผู้ชมครับ ABC อยู่ที่120นะครับ2กิโลกรัมบวกนะครับส่วนพวงมณีนะครับ ABC อยู่ที่120นะครับ 1.5 กิโลกรัมอัพนะครับผมนี่คือราคาของวันนี้ครับท่านผู้ชมครับราคาก็ช่วงนี้ต้องบอกกันตรงๆเลยนะครับว่ามีการขยับนะครับขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าช่วงที่จันทบุรีตอนนี้ทุเรียนบางส่วนก็เริ่มหมดไปแล้วนะครับ ก็มีของภาคใต้นะครับตอนนี้ก็สลับสับเปลี่ยนกันเข้ามานะครับเริ่มทยอยขนเข้าสู่ ส่วนตลาดกลางนะครับผมเพื่อเป็นการค้าส่งและกระจายสินค้าต่อไปนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ข่าวสารเยอะแยะมากมายเลยครับตามให้ไม่ทันแต่พยายามจะตามให้เรื่อยๆนะครับไว้มีอะไรผมจะมารายงานให้ทุกท่านได้ทราบนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้าที่มารับชมยุทธพงศ์นะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมว่ายุทธพงศ์จะเอาคลิปอะไรลงสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับสั้นๆครับ